กิจพรมเก็บได้ เปิดไปถึงด้วยครับ จากกิจแทงต่อ ไคเกเลเมส ข้างในมีคอราโดกับเดียโก้นะครับเปิดเข้ามาเสาสองโอ้ตวัดกลับมาหน้ากองไขโทษยิงขวาลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
ยาเซียอิสลามีครับแซงนะครับอยุธยา
นาทีที่ 90 พอดีเลยครับโอ้โห เป็นยาเซียอิสลามีครับที่ยิงเต็มข้อครับให้อยุธยาแซงพลังการ FC ขึ้นนำนะครับ2-1ครับสุดๆจริงๆครับโอ้โหลูกยิงของยาเซียอิสลามีครับกิติพงศ์ภูแถวเชือกหมดสิทธิ์เซฟเลยครับโอ้โห ยิงประตูที่ 4 ครับในฤดูกาลนี้ครับยาเซียอิสลามี โกกินโกเมสเซ็งเลยครับแบบนี้โอ้โหดูอีกครั้งครับบอลต้องชมจังหวะวิ่งโฉบไปเอาครับของไกเก้เลเมสแล้วก็เปิดมาลูกนี้ครับเปาโลคอนราโดครับจักรยานอากาศกลับหลังมาให้ครับโอ้โหแล้วมาเข้าทาง ยาเซียอิสลามีอยู่ตรงนั้นพอดีครับวิ่งสวนเข้าไปเลยครับกดเต็มข้อเท้าขวาครับตุงตะข่ายครับ2-1ครับ